ข้อ 7 กิจกรรมข้อใดที่นักเรียนเลือกมาใช้สร้างเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขามากที่สุด กไก่กระโดดเชือก ขไข่กระโดดกระต่าย คควายกระโดดไกล งองูกระโดดข้ามสิ่งของ เขามีตัวอย่างให้ทั้งหมด 4 อย่างถูกไหมว่าการกระโดดแบบไหนเนี่ยที่จะสร้างเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขามากที่สุด น้องก็เริ่มไล่ดูเลยนะ การกระโดดเชือก ก่อนที่จะมาไล่ตามช้อยพี่ถามว่าการที่เราจะสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาเนี่ยควรจะกระโดดในลักษณะไหน การที่เราจะสร้างความแข็งแรงเนี่ยการที่มันจะมีความแข็งแรงหรือว่าการสร้างกล้ามของมาได้เนี่ยมันก็ต้องมีน้ำหนักที่ กดลงมาทับยังกล้ามเนื้อนั้นๆแล้วก็บริเวณนั้นๆถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้เกิดความแข็งแรงเนี่ยก็ต้องฝึกโดยทำให้เกิดแรงต้านทานที่มีน้ำหนักลงมาหรือว่ามีน้ำหนักลงมาที่กล้ามเนื้อที่เราต้องการนั่นเอง กอไก่การกระโดดเชือก ปกติเรากระโดดเชือกเรากระโดดเตี้ยๆถูกไหมกระโดดนิดเดียวเอง ปึ๊บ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  กระโดดเพื่อให้พ้นพื้นเพื่อให้เชือกสามารถผ่านเท้าเราไปได้ถูกไหมมันเป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อไหมเสริมสร้างกล้ามเนื้อแต่ถามว่าเยอะไหมคือไม่เยอะถูกไหมเพราะไม่ได้รับแรงต้านจากแรงที่ เราจ้ำลงไปนั่นเองส่วนการกระโดดกระต่ายส่วนไหนกระโดดกระต่ายเขากระโดดขาเดียวถูกไหมค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบเป็นการฝึกความคล่องตัว ส่วนใหญ่เป็นการฝึกการทรงตัวมากกว่าถูกไหมคะมากกว่าการฝึกการใช้กล้ามเนื้อโดยตรง ส่วนข้อคอควายก็คือการกระโดดไกล การกระโดดไกลเหมือนฝึกในเรื่องของการลงน้ำหนักเพื่อที่สามารถกระโดดให้ไปอยู่ที่จังหวะที่ไกลที่สุดเป็นการฝึกน้ำหนักฝึกจังหวะมากกว่าถูกปะเพราะฉะนั้นใน4ข้อนี้ถ้าถามว่าถ้าจะต้องการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาเนี่ยควรเลือกใช้กิจกรรมใดก็คือควรใช้กิจกรรมที่เรียกว่าการกระโดดข้ามสิ่งของเพราะการกระโดดข้ามสิ่งของมันคือการกะจังหวะปุ๊บลงน้ำหนักฝั่งนี้แล้วก็ลงฝั่งนี้ตามถูกไหมแล้วก็มีการวิ่งแล้วก็กระโดดเพราะฉะนั้นมันจะได้ทั้งในเรื่องของการวิ่งการลงน้ำหนักการกระโดดการกะจังหวะหมดเลยถูกไหมก็จะเป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาได้มากที่สุดถ้าเทียบกับการทำทั้งหมด4อย่างนี้3อย่างที่เหลือนั่นเองนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้ององูก็คือการกระโดดข้ามสิ่งของเนี่ยจะเป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาได้มากที่สุดนั่นเองนะคะ